ช่วงที่สองครับกับรายการครบเครื่องเรื่องชาวบ้านประเด็นในวันนี้นะครับเปิดใจปปชยุคคสชนะครับกับท่านศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณนะครับ
คุณไชยนิรันดร์เดี๋ยวขอเพิ่มนิดนึงได้ไหมตะกี้ท่านบอกว่าเชิญท่านมาออกรายการเนี่ยพวกเราก็เสี่ยงความเสี่ยงสูง
ครับ ทำไมฮะ ฮะ
เพราะเราไม่มีประกัน
ฮะ <laughs> จริงๆเราผมผมมองอย่างนี้ฮะผมมั่นใจว่าเรื่องการทำความดีเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองเรานะฮะผมก็เลยไม่ค่อยกลัวเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับ
ท่านหัวเราะเลย
ก็
เอ๊ะหรือว่าผมคิดคิดไปป่ะเนี่ยมโนมโนมโนไปป่ะท่าน
ยัง ยังยังดีนะไม่ไม่เชิญมาอีอีตอนที่ถูกยิงระเบิดนู่นนี่อะไรเนี่ยแถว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 สนามบินน้ำเนี่ยนะเพราะ
ฮะ ครับ ครับ
ครับท่าน
ว่าผมต้องเปลี่ยนรถเนี่ยนะทุกวันเลย
เปลี่ยนรถทุกวัน
อ๋อตอนที่ช่วงนั้นใช่ไหมฮะท่าน
ใช่ใช่
ครับ
แล้วท่านต้องใส่เสื้อเกราะอะไรอยู่
เออก็เออด้วยเขาก็หาเสื้อเกราะมาให้บอกไม่เอาลำบากมากเลย
ครับ
เห็นไหม
นอนนอนก็ต้องเปลี่ยนต้องไปนอนเซฟเฮาส์
ท่าน
นี่ความดีท่านเนี่ยเห็นไหมฮะยังปกป้องคุ้มครองท่านเลยฮะ
อืม พระสยามเทวาธิราชท่าน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงฮะเมืองไทย
ดูแลใช่ครับผม
นะครับตะกี้เราก็คุยในเรื่องผลงานด้านการปราบปรามทุจริตแล้วก็พ่วงท้ายด้วยเรื่องผลงานด้านการตรวจสอบทรัพย์สิน
ครับ ครับ
ถามท่านอีกนิดนึงครับว่าท่านมีสัดส่วนไหมว่าข้าราชการนักการเมืองกับข้าราชการ ประจำอัตราส่วนอันไหนที่ทำหรือว่าหรือว่ามีการตรวจสอบเรื่องการคอร์รัปชันมากกว่ากันสัดส่วนยังไง
ก็ก็ตามที่เราคำนวณมาเนี่ยนะ
ครับ
ข้าราชการประจำหรือว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยสร้างความเสียหายให้ให้แก่ประเทศประมาณ สองแสน กว่าล้าน
สองแสนกว่าล้านข้าราชการประจำใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับในส่วนของของฝ่ายเจ้าที่ของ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 รัฐ
ของรัฐ
ครับ
แล้วก็ กระบวนการในในในความเสียหาย เพราะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน ถ้าว่าถึงกระบวนการเนี่ยมันมันมันจะแยกไม่ออกอะว่าเอ๊ะนี่นะนะแยกเป็นนักการเมืองทำความเสียหายหรืออะไรแต่ว่ายังไงก็ดีเนี่ย
ครับ
ครับ
เราก็พบว่าไม่ไม่มีคดีไหนที่ก่อให้เกิดความเสียหายเท่ากับคดีจำนำข้าวอีกแล้วเพราะเพราะว่า คำนวณดูแล้วเนี่ยจากการปิดบัญชีเนี่ยนะ
ครับ
ครับท่าน
อย่างอย่างน้อยๆหรืออย่างต่ำเนี่ยก็ประมาณสี่แสนล้าน
สี่แสนล้าน
สี่แสนล้าน
ครับครับ
ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เท่ากับข้าราชการทำปีละสองแสนล้านเท่ากับทำสองปี
สองปี
อืม
ทีนี้ <coughs> เรียนถามท่านนิดหนึ่งครับว่าระดับข้าราชการเนี่ยฮะที่ที่มีการทุจริตเนี่ยระดับ
อ่าฮะ
ระระดับเริ่มแต่ระดับไหนมากที่สุดหัวหน้าหรือผู้อำนวยการกองฮะที่มีการคอร์รัปชันในใน
โอ้ก็ต้อง ระดับสูงนั่นแหละ
ระดับสูงครับ
นะ คือเราต้องยอมรับนะว่าปปชเนี่ยทำหน้าที่สำหรับการตรวจสอบเนี่ยเจ้าที่ของรัฐระดับ
ครับ
ผู้อำนวยการกองหรือเทียบเท่าขึ้นไป
ครับ
ครับท่าน
ส่วนต่ำกว่านั้นเนี่ยเป็นของปปทเขานะครับ
ปปท
ครับ
ครับ
เพราะ ในกระบวนการที่ที่เราพบเนี่ย
ครับ
มันก็จะเกิดจากเนี่ยระดับสูงเนี่ยมากนะฮะ
อืม
โดยเฉพาะ ข้าราชการระดับตั้งแต่
ผู้อำนวยการ
รองอธิบดีอธิบดีอะไรเนี่ยนะ
ครับ
อ๋อครับ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ย กระบวนการมันมันก็จะต่อยอดคือต่อเนื่องลงมาคือคือคือหมายความว่าเขาทำคนเดียวไม่ได้
ใช่ครับ
ทำทำคนเดียวไม่สำเร็จ
ก็มันเป็นหนวดปลาหมึก
ก็ ใช่ก็ก็ก็ต้องอาศัย ลูกน้องอะนะฮะลูกลูกน้องช่วยอย่างนู้นอย่างนี้
ครับ
ครับท่าน
เพราะฉะนั้นเนี่ยคดี เกี่ยวกับเรื่องทุจริตเนี่ยเราต้องระลึกไว้เสมอว่าคนที่ถูกร้องเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคน
อืม
ผิด
ต้นเหตุหรือเป็นคนผิดเสมอไป
ครับ
ครับ
คือการที่เขาถูกร้องเนี่ยก็เพราะว่าเขาเนี่ยเกี่ยวข้องแล้วก็รู้ว่าเออนี่นะเป็นเออคุณเนี่ยเกี่ยวข้องกับการเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่เช่นสมมุติว่าคดีหนึ่งเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง
ครับ
เขาเป็นกรรมการจัดซื้อจัดจ้างแต่กรรมการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยไม่ได้หมายความว่า
อืม
เขาเป็นตัวทุจริตเป็นตัวหลักอาจอาจจะทุจริตแต่ไม่ใช่ตัวหลัก
ครับ
ครับ
มันต้องมีคนสั่งการ
อืม
เนี่ยอย่างว่านายกเทศมนตรีอะไรหรือว่าเป็น ระดับกระทรวงก็อธิบดีหรือว่าปลัดกระทรวง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตรวจสอบเนี่ย เราจึงต้องใช้ระบบไต่สวนไง
ครับ
อืม
อ่าเพราะว่าถ้าใช้ระบบกล่าวหาเนี่ยเราจะไม่มีทางได้ได้ได้ตัวคนผิดจริงๆอันนี้ระบบกล่าวหาก็คือว่ามีใครร้องเรียนมาเนี่ยตำรวจพอได้รับเรื่องร้องเรียนมาก็จะพยายามหาพยานหลักฐานว่า
ครับ
หมอเนี่ยที่ที่เป็นคนถูกร้องเนี่ยเช่นนายกนายขอเนี่ย
อืม
ผิดจริงหรือเปล่า
ครับ
ถ้าผิดไม่จริงก็ปล่อยไป
อืม
ถ้าถ้าถ้าผิดจริงก็ทำเรื่องถึงอัยการอัยการก็สั่งฟ้องไปแต่ว่าไอ้คนที่เอ่อเป็นเป็นเป็นคนผิดจริงๆที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยจะไม่ถูกเอ่อ
ตรวจสอบ
สาวเลยไม่
สาวเลย
ใช่
ไม่มีเลยแต่ว่าในระบบไต่สวนเราทำอย่างนั้นไม่ได้ฮะ คือคือเราต้องดูรายละเอียดเลยว่าเอ๊ะนี่ใครเป็นคนวางแผนใครเป็น mastermind
อืม
ใครเป็นคนอยู่เบื้องหลัง แล้วก็อำนาจในการไต่สวนเนี่ยก็หมายความว่าเราเราต้องไปหาจนสุดสายเลย
อืม ครับ
โยงใยถึงใครบ้างนะ
คือคือก็เรียนถามท่านอีกตอนนี้ปปชเนี่ยได้มีการวางกลไกในเรื่องของการตรวจสอบถูกไหมฮะเห็นว่ามีไปประสานกับ
ใช่ครับ
งบประมาณแผ่นดินหรือสำนักคลังเปล่าฮะที่ว่าให้วางระบบกลไกยังไงในการ ในการ จัดซื้อจัดจ้าง
ในการจัดซื้อจัดจ้าง
กรมบัญชีกลางรู้สึกเออใช่ใช่
กรมกรมบัญชีกลางเรามีอำนาจ
ครับผม
ที่เรียกได้ว่า ร่วมกับกรมบัญชีกลางในในการกำหนดราคากลาง
ใช่ฮะ
ครับ
ครับ
มีมีมีระเบียบ
ครับ
นะฮะที่ออกไปเนี่ยนะซึ่งซึ่งซึ่งปปชเนี่ย
ครับท่าน
ได้รับอำนาจมาตามกฎหมายว่าต้องกำหนดราคากลางในเว็บไซต์นะฮะแล้วก็จะต้องเปิดเผยด้วยให้ประชาชนได้รับทราบแล้วก็
ครับ อืม
ตัวเลขนั้นมาจากไหนราคากลางเนี่ยแล้วเสร็จแล้วพอเวลาที่
ครับ
มีนิติบุคคลเนี่ยมายื่นใช่ไหมครับมามามาประมูลเนี่ยจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่ที่ทำสัญญาปุ๊บเนี่ยเราจะเป็นผู้ดูเลยว่าเขาเนี่ยต้องเขาเขาต้องรายงานว่าไอ้ไอ้บริษัทเนี่ยที่ดำเนินการหรือนิติบุคคลเนี่ยมีเอ่อมีการทำ ทำเอ่อรายละเอียดเนี่ย เกี่ยวกับรายการต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวกับงบงบประมาณต่างๆเนี่ย
ครับ
ได้ได้ยื่นภาษีถูกต้องไหม
อืม
อ่าเนี่ย
อ๋อต้องดูตัวนี้ด้วยใช่ไหมท่าน
อ่าดูดูตัวนี้ด้วยเราเราก็จะส่งไปให้ทาง เอ่อ กรมสรรพากร
สรรพากร ครับ
เป็นเป็นคนตรวจสอบในเรื่องทรัพย์สิน
ครับ
แล้วรายละเอียดว่าเอ๊ะนี่นะ อย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย ทางฝ่ายเอ่อเจ้าที่ของรัฐที่เป็นคนดูแลเบื้องเบื้องต้นจะต้องรายงานเราเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
ธุ ธุรกรรมต่างๆ
ครับ
ของของบริษัทอย่างเงี้ย
ครับ
ที่ที่เขาได้ทำเนี่ยถูกต้องไหมยังไงไหมถ้าพบว่ามีการทุจริตอะไรต้องรายงานเรา
อืม
ถ้าถ้ามีเรื่องผิดปกติแล้วไม่รายงานเขาถูก เอ่อเล่นงานด้านวินัยด้วยเพราะฉะนั้นขณะนี้เราก็ทำ
ครับ
เอ่อเรียกว่าศูนย์ราคากลาง
ครับ
นะ
เริ่มใช้มานานยังครับท่านครับ
เริ่มเริ่มใช้มาประมาณปีเศษๆแล้วนะฮะเอ่อเกือบสองปีแล้ว
ครับ
ซึ่งเราได้แจ้งไปที่หน่วยงานต่างๆปรากฏว่า ขณะนี้นะฮะมี
ยังโกงเหมือนเดิม
ไม่ใช่ฮะขณะนี้บริษัทต่างๆรู้เลย ว่าเขาจะต้องยื่นบัญชีที่เรายังไงอะไรต่ออะไรเนี่ยขณะนี้เนี่ยมีมีการยื่นไอ้บัญชีที่จะต้องให้เราตรวจสอบเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ประมาณ สองหมื่น กว่ารายแล้วนะ
อ๋อบริษัทต้องไปยื่นที่ปปชก่อน
อ่าต้องต้องแจ้งมา
เพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อให้ผ่านขั้นตอน
ไม่ให้ให้ให้ผ่านขั้นตอนในการตรวจไงว่าว่าคุณจะ
อ๋อมีความโปร่งใสก่อนหรือเปล่า
อ่ามีความโปร่งใสไหมอะไรไหมนะ
ก็เหมือนกับธรรมาธิบาลครับท่าน
ใช่ใช่ฮะ
เห็นด้วยดีครับท่าน
อ่าเนี่ยก็คือ
มันมันจะไปเป็นการเพิ่มขบวนการหรือวิธีการการทำงานแล้วทำให้เปิดเกิดช่องทางในการคอร์รัปชันมากยิ่งขึ้นหรือเปล่ามีการเรียกวิ่งเต้นมากยิ่งขึ้นหรือเปล่า
อ๋อไม่ฮะเพราะเพราะอันนี้เป็นการสกรีนว่าเออเนี่ยเขาเอ่อไอ้ที่เขาทำข้อตกลงเนี่ย
เป็นการสกรีนก่อน
ครับ
คุณไปเอ่อบิดพลิ้วคุณไปจ่ายใต้โต๊ะอะไรไหม
ครับ
เพราะว่าถ้าพบว่าคุณจ่ายเงินไปเนี่ยนะคุณไม่สามารถชี้แจงได้ว่าไอ้ไอ้ไอ้เงินเนี่ยไอ้ยอดนี้ไปจ่ายไปทำอะไร
ไอ้ยอดเงินนี้ไปจ่ายอะไร อ๋อครับ
ครับมันเนี่ยฮะเป็นผิด
ครับ
ทีนี้
ปกติหรือเปล่า
มันประเด็นหนึ่งครับท่านพอตั้งเกณฑ์ตรงนี้เนี่ยเงินประมูลขั้นต่ำเท่าไหร่ฮะที่ที่ต้องผ่านปปช
อืม
บางทีจะพวกไปซอยงบออกฮะ
ก็ ใช่ใช่ฮะเขาไอ้ไอ้เอ่อเราได้ตั้งไอ้กระบวนการเอาไว้แล้วว่าถ้าถ้ามีงบประมาณมานะแล้วแล้วแบ่งซื้อแบ่งจ้างเนี่ยถือว่า
ครับ
ครับ
ฮั้วประมูลในทันทีเลยผิด
อื
อืม
ผิดผิดในทันทีเลยอ่า
ม ก็ลงไปตรวจสอบด้วยใช่ไหม
อ่าต้องต้องตรวจสอบด้วย
แต่ตอนนี้ผมเห็นเอ่อภาคปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าอะไรเงี้ยตอนนี้พยายามจัดจ้างพิเศษกันเยอะมากโดยมีข้ออ้างต่างๆนานาซึ่งก็เป็นข่าวอย่างต่อเนื่องนะฮะท่าน
เพราะว่า
ก็ก็อันนี้ก็จะอยู่ในข่ายในการตรวจสอบด้วยเหมือนกันเพราะว่า
ครับ
เราเนี่ยต้องการให้ภาคเอกชน
ครับ
ก็คือผู้ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
ครับ ครับ
ที่ คงจะเคยได้ยินนะองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันแห่งประเทศไทยเนี่ย
ครับ ครับ
อืม
ของของหอการค้าเนี่ยคุณประมลสุธีวงศ์
อ่า ครับท่านครับ
ครับ
เป็นเป็นประธานแล้วก็หอการค้าทุกทุกจังหวัดเนี่ยเขาจะเป็นคนเฝ้าระวังฮะ
ครับ จังหวัด
ครับ
เขาเรียกปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน
อืม
อ่า Watchdog
ได้ผลไหมครับท่าน
โอ้ดีดีดีมากๆเลยเขาเขาเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาหรือว่าเขาสงสัยอะไรขึ้นมาเขาจะแจ้งทางปปชที่อยู่
จังหวัด
จังหวัดนั้นเลยสปช
จังจังหวัดนั้นเลยสสปจ
สปท
คือสำนักงานป้องกันปราบปรามทุจริตประจำจังหวัดเอ่ออันอันนั้นก็จะช่วยช่วยกันเฝ้าระวังอีกที
ครับ ฮะ
ไปดูเลยอ้าวก็ขุดบ่อน้ำข้างๆ สำนักงานที่ที่นี่แหละไม่รู้หรือไงว่าเขาไม่ได้ขุดเลย
อ่าฮะ
ใช่ไหมเอ่อไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเลยบอกว่าขุดขุดบ่อคือเอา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 ดินมาทำเป็น
ครับ
ทำเป็นพิธี
ขอบทำเป็นพิธีอย่างเงี้ย
ให้ผ่าน
อ่ะก็ก็ก็ตรวจสอบเราเราก็สามารถจะตรวจสอบได้
ครับ
ในทันที
เท่ากับตอนนี้ทุกภาคส่วนก็มีแรงกระตุ้นหรือว่ามีแรงที่จะช่วยกันเฝ้าระวังเรื่องการแก้ปัญหาคอร์รัปชัน
ใช่ครับใช่ครับก็ก็ต้องช่วยกันทุกฝ่ายอ่ะเพราะว่าเอ่ออย่างอย่างที่บอกไว้ไงว่าในงานป้องกันเนี่ยคืองานสร้างเครือข่าย
นะครับ ครับ ครับ ครับ
การสร้างเครือข่ายเอ่อขณะนี้อย่างอย่างคุณโรจนศักดิ์ก็ดีนะคุณไชยนิรันดร์ก็ดีเนี่ย
ครับ
ครับ
เอ่อยื่นเท้าเข้ามาเป็นเครือข่ายแล้วนะเนี่ยเนี่ย
ครับ
ได้ครับยินดี
อ่ะ
ผม
ครับท่านเราทำเพื่อ
อ่ะ
ผมทำตรงนี้กันมานานแล้วครับท่าน
แผ่นดิน
แต่พอดีผมก็ไม่ค่อยได้
<laughs> สามปีแล้วครับท่าน
ครับ นะครับ
เนี่ยเนี่ยก็คือ ถ้าเรามีจิตในทางเรียกว่าจิตสำนึกสาธารณะ
ครับท่าน
ต้องการที่จะระมัดระวังผลประโยชน์ของประเทศชาติเนี่ย
ครับ
มันก็เท่ากับว่าเราเราเนี่ยก็ช่วยนะช่วยในแง่
ก็ช่วยชาติ
อืม
ของการเป็นเครือข่าย
ครับท่าน
เครือข่ายอาจจะเครือข่ายใกล้ชิดเครือข่ายห่างเอ่อพอมีเรื่องถึงถึงจะไปคอยหาหาไอ้ไอ้ไอ้
ประเด็น
ประเด็นหรือหาพยานหลักฐานให้อะไรให้แต่บางคน
ครับ
ยิ่งกว่านั้นเนี่ย
ครับ
ขณะนี้เขาเข้ามาอยู่อยู่อยู่ใน วงกรที่
ตรวจสอบจริงๆ
ที่ที่ที่เรามอบหมายหน้าที่เลย
ครับ
นะฮะอย่างเช่นเนี่ยโครงการ เครือข่ายเนี่ย พิทักษ์สาธารณสมบัติของแผ่นดิน
ครับ
เนี่ย จะจะเห็นได้เลยว่าแต่ละ หน่วยที่ที่เราไปฝึกอบรมให้เนี่ยที่เช่นที่กาญจนบุรีเนี่ยเขาเขาจะดูแลลำน้ำเลย นะ ลำลำน้ำแม่กลองลำ
อืม ครับ
ลำน้ำที่ที่เอ่อเป็นสาธารณสมบัติเนี่ย
ครับ
นะเขาเขาก็จะคอยตรวจสอบเลยเข้มแข็งมากเลย
อืม ครับ
เนี่ยก็ก็เป็นอันนะ
อันนี้เป็นภาคประชาชนหรือว่า
ภาคภาคประชาชนโดยแท้เลย
กลุ่มภาคประชาชนที่
การ
เป็นภาคประชาชน
ผมเคยเจอตอนผมอยู่ในกรรมาธิการเกี่ยวกับอนุที่ดูแลเรื่องน้ำ
อืม
ครับ
แล้วผมก็จัดเสวนาเรื่องน้ำที่แม่กลองเนี่ย แต่จัดที่กรุงเทพ
อืม
กลุ่มเนี้ยเขามาเลยนะฮะ มาเฝ้าระวังแล้วมาดูเลยว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ในตอนนั้น
เราเราใช้กระบวนการในการสรรหายังไงครับท่าน
คือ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 เขาจิต
ที่หรือว่าใช้เปิดสมัครเปิดกว้าง
สมัครเปิดกว้างเลยแล้วเขาก็มีจิตสำนึกสาธารณะอย่างที่ว่าเนี่ยแล้วเราก็
ครับ
อบรมให้
ครับ
เอาเอาเอาความรู้นะฮะในด้านของปปช
อืม ครับ
อืม
เนี่ยนะฮะเช่นกฎหมายปปชเป็นยังไงอะไรการคุ้มครองพยานเป็นยังไงอะไรยังไงนะ
ครับท่าน
แล้วเราเราเขาเสียสละไม่ได้รับเงินสักบาทเดียวไม่ไม่ไม่มีเงินนะมีมีแต่ความเสี่ยงอย่างอย่างที่ว่าเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
<laughs> ก็เป็นหลายๆกิจกรรมที่ปปชทำมาตลอด
ใช่ครับ
แล้วกิจกรรม
เกี่ยวกับเยาวเยาวชนก็ได้ทำ
อันนี้มีทั้งป้องกันป้องปราม
อ่า ครับทางทางด้านเยาวชนเนี่ยเราเอ่อเริ่มทำกระบวนการที่เราเรียกว่ายุวทูตปปช
ครับ ครับ
เอ็น เอ ซี ซี Youth Ambassador เนี่ย
ครับ
ครับ
นะฮะ คัดเลือก เอ่อเด็กมหาวิทยาลัยนะฮะ นักศึกษานิสิตนักศึกษาเนี่ยจากทุกมหาวิทยาลัยเลยนะฮะ
ฮะ
คนที่เคยทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องการต่อต้านการทุจริตในเรื่องของการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมอะไรเนี่ยนะฮะที่เขามีกิจกรรมมาเนี่ยเอ่อเอาเรียนถึงปีสาม
ครับ
ครับ
นะต้องมีเวลาที่ที่จะทำกิจกรรมต่อจนครบเอ่อครบเอ่อที่เขาจะได้ปริญญานะฮะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนเรียนถึงปีสามนะฮะจะกว่าปีสามไม่ได้
อ่า
ครับ
เอ่อเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็คัดเลือกว่าเขาเนี่ยมีความรู้ความสามารถแค่ไหนเพียงไรอะไรนะมีจิตสำนึกสาธารณะอย่างอย่างที่ว่าเนี่ย
อืม
พวกเด็กเหล่านี้เนี่ยได้มาห้าสิบแปดคนในในขณะนี้นะแล้วอยู่ทุกภาคในในประเทศไทยเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไปร่วมร่วมเอ่อเรียกว่ารณรงค์
ครับ อืม
อืม
รณรงค์ในการต่อต้านการทุจริตแล้วก็ เอ่อไปกระตุ้นเป็นแกนนำให้กับพวกน้องๆเยาวชนต่อเนื่องไปนะ
ครับ
ในชั้นมัธยมในชั้นอุดมศึกษาก็ก็ตามเนี่ยเขาสามารถจะสร้างเครือข่ายเพิ่มขึ้นเยอะแยะเลยอย่างเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยผมจัดที่มาบุญครองเนี่ยนะที่ลานอเนกประสงค์
ครับท่าน ครับท่าน
ที่มาบุญครองเขาเป็นคนจัดเอง
อื
ฮะ
เรา
ม
ปปชเพียงเพียงแต่ให้เงินสนับสนุนเท่านั้น
สนับสนุน
นะ
ครับ
ทีนี้มันมีไอ้ไอ้โครงการโตไปไม่โกงอะหลักสูตรนี้เป็นยังไงบ้างครับท่าน
อ๋อนี่ ก็คือในส่วนของทางกทมกกทมรับช่วงไปแล้วก็คนที่ทำเครือข่ายอันนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นกรรมการอยู่ในองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ
กทมใช่ครับ ครับท่าน
ครับ
ครับ
อ่าซึ่งซึ่งเอ่อเอ่อเป็นองค์กร จริงๆเนี่ยอยู่ที่กรุงเบอร์ลินแต่องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติประเทศไทยเนี่ย
ครับผม
ครับ
มีอาจารย์จุรี
อืมฮึ
วิจิตรวาทการท่านท่านเป็นประธาน
ครับท่าน
ครับ
แล้วท่านท่านก็เลขาธิการนะฮะประธานคือท่านวสิทธิเดชกุญชร
ครับ
ท่านท่านก็มาเนี่ยเอาไอ้ไอ้กิจกรรมอันเนี้ยโตแล้วไม่โกงเนี่ยเอาไปให้ทางกทมเนี่ยได้ได้ให้เด็กเข้าเข้ามาร่วมนะฮะในกระบวนการ
อืม อืม
เราก็สนับสนุนเพราะว่าท่าน เป็นส่วนหนึ่งของปปชเหมือนกันคือเป็นคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ในด้าน
ครับท่าน
ภาค ที่เรียกว่าภาคประชาสังคม
ครับท่าน
นะครับอันอันเนี้ยก็ก็กิจกรรมจะดีมากเลยก็คือ เด็กๆเนี่ยเขารู้กันหมด
ครับ
ว่าต่อไปโตขึ้นเนี่ยนะเขาจะระมัดระวังไม่ให้มีการโกงเกิดขึ้นในประเทศแล้วก็ไม่ยอมรับ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นที่บอกว่า เอ่อเด็กส่วนใหญ่ของประเทศไทยเนี่ย ทุจริตไม่เป็นไรคิดอย่างนี้นะฮะ
ฮะ
ใช่
ทุจริตไม่เป็นไรขอให้ได้ประโยชน์ก็แล้วกันที่ที่จริงแล้วไม่จริงเลย
ครับ
ถ้าถ้าเราไปถามเด็ก
ครับผม
รุ่นใหม่
จริงๆเนี่ยรุ่นใหม่ๆเนี่ย
ที่มีการปลูกฝังแล้ว
อ่าไม่ยอมรับนะ
ๆครับ
ไม่ยอมรับอ่า
อ่าไอ้ไอ้นั่นคงไปเป็นประเภทเด็กที่เรียกเรียกเรียกได้ว่าหนีโรงเรียนมั่งโกงข้อสอบมั่งอะไรมั่งแล้วไปไปไป
ครับ
<laughs> พวกเกเร
ไปไปถามเด็กเด็กพวก
ก็
อันธพาล
นั้นนะ
ก็น่าจะเป็นแค่กลุ่มกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ
อ่าเป็นแค่
ครับผม
เพราะว่าพักหลังนี้ประเทศไทยผมก็มองว่ามีการพัฒนาแล้วก็มีการส่งเสริมกันหลายๆอย่าง
กลุ่ม ครับ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะฮะ
ครับครับ
เอาละครับท่านผมขออนุญาตกลับมาในยุคในเรื่องประเด็นที่ผมตั้งในวันนี้นิดนึงฮะในยุคคสชตอนนี้ปปชมีบทบาทอะไรบ้างครับท่าน
ครับ อืม คสช.ท่านยกให้เลยบอกว่าอ่าไหนๆคุณเป็นองค์กรที่ดูแลด้านการป้องกันปราบปรามทุจริตแล้วเนี่ยให้เป็นองค์กรที่ดูแลงบประมาณด้วย
ครับ ครับ
งบประมาณในด้านการปราบปรามทุจริต ป้องกันปราบปรามทุจริตเดิมเนี่ยไปอยู่กับหน่วยงานต่างๆเนี่ย
ครับ
เขาแต่ละหน่วยงานก็ตั้งเป็นเบี้ยหัวแตก ท่านบอกว่าไม่ได้ต้องไปเป็นไปตามยุทธศาสตร์การป้องกันปราบปรามทุจริตซึ่งเราเราส่งให้คสช.ดู
ฮะ ครับ
คุณชัยไชยนิรันดร์ก็ก็ได้อ่านแล้วใช่ไหมอันนั้นเนี่ยนะฮะยุทธศาสตร์ฉบับที่สองเนี่ย
ไชยนิรันดร์ ครับ ครับ
พอคสช.บอกว่านี่เอาแบบนี้เลย
อืม
ครับ
นี่เนี่ยเนี่ย เนี่ยละฮะ
ครับ
ครับ
เสร็จแล้วทางทางเอ่อ ทางทางเราก็จะมาดูงบประมาณว่าเอ๊ะนี่นะที่งบประมาณปีห้าแปดนะที่ที่เริ่มตั้งแต่ตุลาเนี่ย
ครับ
เอ๊ะหน่วยงานนี้เนี่ยทำงานซ้ำซ้อนอะไรต่ออะไรมาทำร่วมกัน
อ่าฮะ
อันไหนที่ที่เอ่ออันนี้หน่วยงานนี้ทำแล้วเขามีความชำนาญแล้วก็ก็อีกหน่วยไม่ต้องทำ
ครับ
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 เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะจะผนึกกำลังกันได้
อือฮึ
อย่างในกรณีของทางการศึกษาอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ก็ก็จะเห็นได้ว่าโอ้ยหน่วยงานไปให้ความรู้ด้านการศึกษาเนี่ยเยอะแยะเลยทีนี้เราเราก็มาดูว่าหน่วยงานไหนควรจะเป็นเจ้าภาพ
ฮะ ครับ
ควรควรจะเป็นหลักกระทรวงศึกษาเขาก็เป็นหลักสิ
ครับ
ใช่ไหมครับในด้านการศึกษาเพราะเพราะฉะนั้นเขาก็มาต้องมาปรึกษาหารือเราว่าเอ๊ะนี่จะลงไปเนี่ยโรงเรียนตรงไหนบ้าง
ครับ
เอ่อกี่โรงเรียน
ครับ
เริ่มต้นจากโรงเรียนนี้โรงเรียนนี้แล้วก็จะอบรมยังไง
อือฮึ
เอ่อหรือว่าทางด้านกระทรวงสาธารณสุขมีอสมเงี้ย
ครับ
จะอบรม
ให้ความรู้
อสมให้มีความรู้ด้านการเฝ้าระวังในด้านการต่อต้านการทุจริตเนี่ยปกติแล้วอสมนี่มีเป็นล้านนะ
ครับ
แปดแสนเก้าแสนเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะอบรมยังไงในในที่เป็นแกนให้ได้ผล
ครับ
เนี่ยก็ก็ได้ปรึกษาหารือกันอย่างวันนี้ก็ได้มีการคุยกันถึงเรื่องของของการที่จะอบรมกระทรวงเราก็กำหนดว่า เอ่อให้ให้อบรมในระยะเบื้องต้นเนี่ยสามร้อยสักสามร้อยสี่ร้อยคนก็พอนะ
ครับ
อบรมก่อนเขาบอกไม่ได้เขาต้องการจะอบรมทีเดียวพรึบเลยเป็นพันนะอย่างนี้เป็นเป็นต้นเราเราก็มาดูงบประมาณว่าเพียงพอไหม
ครับ
อะไรไหม
ครั้งหนึ่งเป็นพันคน
ครับ
แล้วมันจะได้ผล
มันจะได้ประโยชน์เหรอ
อ๋อจะ
หรือว่าทยอยเป็นชุดๆไป
เอ่อ ทยอยเป็นชุดๆไม่ไม่ใช่พรวดเดียวเลยเพราะแต่จะมีหลายหลายจังหวัดไงเป็นเป็นเป็นแกนไง
อ๋อ ครับ
อืม
เฉลี่ยเนี่ยนะอาจอาจจะจังหวัดถ้าสามร้อยสี่ร้อยสองร้อยห้า
ครับ
ห้าร้อย
อ๋อ
ทีนี้เรียนถามนิดนึงพอเราได้พูดถึง พอท่านพลเอกประยุทธ์ประยุทธ์นะฮะท่านนายกที่ให้บทบาทกับปปชมากทีนี้เรียนถามนึงว่าอย่างกรณีงบประมาณปุ๊บแล้ว
ครับ
ปปชเนี่ยมันจะมีการทำงานไปซ้ำกับสตงไหมครับในเรื่องการตรวจงบอยากเรียนถามนิดนึงครับประเด็นนี้
อ๋อไม่ไม่ สตงเขาตรวจสอบว่างบประมาณที่แต่ละหน่วยงานเนี่ยทำขึ้นเนี่ยเอ่อมันใช้งบประมาณถูกไหมถูกต้องไหม
ครับ แค่ดูตรงนั้น
ไม่ได้ดูเรื่องทุจริตถ้าถ้าพบว่าทุจริตต้องส่งมาให้ปปชทันทีเขา
อืม
อ๋อ
เขาเขาจะไปมัวตรวจเรื่องทุจริตอยู่ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่าเขาตรวจเรื่องให้มันตรงตามหลักของงบประมาณเนี่ยนะมันก็แย่แล้วใช่ไหม
ครับ อืม
จะตายอยู่แล้วสตงนี่ต้องดูตั้งแต่ต้นเลยว่าว่าใช้จ่ายงบประมาณถูกต้องไหม
ครับ
นะเอ่อนำนำไปสู่การเอ่อ เฝ้าระวัง
ครับ
ว่าว่ามันทุจริตไหมเพราะถ้าตรวจพบว่าโอ้นี่นะเขาแบ่งซื้อแบ่งจ้างทันทีเนี่ยเขาส่งมาให้เราทันทีเลย
อ๋อ
อ่าอย่างอย่างเงี้ย
แล้วอีกหน่วยหนึ่งผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับท่าน
ผู้ตรวจการแผ่นดินก็ตรวจสอบเฉพาะตัวบุคคลที่เป็นข้าราชการว่าทำงานล่าช้าไหมมีประสิทธิภาพไหมอะไรไหมแต่ถ้าพบว่าคนคนคนนี้เนี่ยที่ทำงานล่าช้าเพราะถ่วงเวลาเพราะมันเรียกเงินเขาต้องส่งมาเรื่องมาให้ปปชทันทีเลย
ให้กับปปช
ครับ
นะ
ครับ
อันนี้หน้าที่ใครหน้าที่มัน
อืม
อ่า
แล้วในยุคของคสชนี้นะฮะทางปปชก็มีการทำเรื่องเพิ่มจำนวนอัตรากำลัง
ใช่ครับ
ของปปชไป
อ่าเขาก็ให้มาเจ็ดร้อยกว่ากว่าอัตราเนี่ยเอ่อเจ็ดร้อยกว่าเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ทำเรื่องปราบอย่างเดียวนะทำเรื่องป้องกันด้วยทำเรื่องตรวจสอบทรัพย์สินด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นบุคลากรที่ทำหน้าที่ในด้านการส่งเสริมหรือว่าเป็นสนับสนุนด้วยเช่นสายประชาสัมพันธ์ไอทีนะดูแลเรื่องเรื่องไอทีอะไรต่ออะไรแล้วดูแลเรื่องการฝึกอบรมด้วยอะไรด้วย
ครับ ครับ
ครับท่าน
เพราะเพราะเพราะฉะนั้นจะจะมีเจ้าหน้าที่หลากหลายแล้วก็จะเห็นได้ว่า เรามีเจ็ดสิบหกจังหวัดแล้วเพราะเพราะฉะนั้นก็จะต้องเฉลี่ยคนให้ให้เขาแต่กว่าจะเฉลี่ยคนให้เขาได้เนี่ยเราต้องฝึกก่อน
ครับ
เอออย่างพวกไต่สวนเนี่ยอยู่อยู่ดีๆเออเออจบมาใหม่ๆเนี่ยส่งไปไต่สวนก็แย่แล้วนะ
ครับ แย่แล้ว
ไม่มีประสบการณ์
<laughs> ไม่ทันไม่ทันนะไม่ทัน
ไม่มีประสบการณ์
ใช่
แน่นอน
นะมองมองภาพไม่ออกแล้ว
ครับ
นะครับก็ก็ต้องเอ่อมีฝึกอบรมขณะนี้เรามีสถาบันฝึกอบรมเราเรียกว่าสถาบันการป้องกันปราบปรามทุจริตแห่งชาติสัญญาธรรมศักดิ์
ครับ ครับ ครับ
เรียกย่อๆว่าสัญ สถาบันสัญญาธรรมศักดิ์
ครับ
ทำหน้าที่ในการฝึกอบรมทั้งพนักงานไต่สวนเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุกระดับ
บุคลากรในองค์กรของปปช
ทั้งทั้งที่อยู่ในองค์กรของปปช.แล้วก็บุคลากรภายนอกพวกเครือข่ายเนี่ย
ครับ
ก็ก็ ทำหน้าที่ ให้ให้ให้ทาง
อืม
สถาบันนี้ทำหน้าที่ด้วยเช่นเดียวกันมีการจัดสัมมนาอย่างเงี้ยนะกับผู้อยู่ในกระบวนการยุติธรรมอย่างอัยการศาล
ครับ
ต้องเข้าเข้าเข้ามา รับ
เอ๊ะผมทราบว่ามีสาขากระบวนการยุติธรรมด้วยใช่ไหมฮะท่าน
เอ่อเราจะแบ่งเจ้าหน้าที่ออกเป็นสองส่วน
ครับ
คือเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ในการ ไต่สวนนะตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นเนี่ยเราเรียกว่าสาขากระบวนการยุติธรรมคือ
ครับ
จบกฎหมาย
ครับ
มามาโดยตรงเลย
ครับ
ครับ
ถ้าถ้าไม่จบกฎหมายไม่ไม่ได้เลย
อืม
จบกฎหมายแล้วได้เนด้วยนะ
ครับ
สาขากระบวนการยุติธรรมเนี่ยเป็นเนติบัณฑิตด้วย
อ๋อ ครับ
นะแล้วก็ต้องเอ่อ เป็นระดับตั้งแต่ ซี หก
ครับ
ขึ้นไปคือสายเอ่อก็ก็คือสายชำนาญการ
เสียขึ้นไป ครับ
นะเทียบเทียบแล้วก็เท่ากับว่า ในระดับของ
หัวหน้า
อัยการ ผู้ช่วย
อัยการผู้ช่วย
ฮะอัยการผู้ช่วยนะฮะ
ครับ ครับ
หรือหรือผู้ช่วยผู้พิพากษา
ครับ
เพราะเพราะว่าเราเราจะต้องมีการกำหนดอัตราเงินเดือนให้
อืม
ให้เขาได้สูง
ครับ
ไม่ไม่ไม่น้อยหน้าอัยการนะนะครับ
ครับ ครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตพักเบรกสักครู่นะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงสามเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องให้ความรู้กับประชาชนนะฮะเพราะว่าเจ็ดร้อยกว่าคนที่จะเพิ่มก็คืออัตรากำลังนะครับพบกันช่วงหน้าครับ
เกี่ยวกับอัตรากำลังคน